ทุกคนครับตอนนี้ผมเปิดเพจซื้อขาย ID เกม Free Fire แล้วนะครับแล้วก็มีขาย ID ราคา 9 บาทด้วยนะสำหรับ ID แรกฉลองเปิดเพจนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าร่วมกิจกรรม ID ราคา 9 บาทก็สามารถไปอ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง overzone อีกแล้วนะครับในคลิปนี้ก็ตามปกคลิปเลยก็คือเราจะพาไปดูเป็นของฟรีนะครับ FFWS นะครับมีการแจกตัวท่าทางนะครับซึ่งมีชุดระดับตำนานด้วยไม่รู้ว่าชุดระดับตำนานเนี่ยแจกหรือเปล่านะครับชุดระดับตำนานก็คือจะเป็นชุดไหนแล้วนะผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าก็คือนี่จะเป็นชุดนี้ชุดแบบนี้เลยนะก็คือจะเป็นชุดใหม่เกี่ยวกับมังกร FFWS นะครับซึ่งเขาแบบอยู่ในกิจกรรมเหมือนรูปแจกด้วยนะครับก็น่าจะแจกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับบอกเลยว่าโอ้โหของแจกโคตรเยอะแล้วก็แต่ละอันเนี่ยโคตรสวยนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอไปด้วยเสียงรบกวนอาจจะมีฝนตกนะตอนนี้ <laughs> ซึ่งตอนอัดอยู่เนี่ยฝนตกเนี่ยครับในคลิปนี้คือเราจะพาไปดูเป็นตัว FFWS นั่นเองนะครับ2022 ที่มีการแข่งขันที่ประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าน่าจะอลังการมากๆเลยนะครับมีการแข่งขันที่ประเทศไทยก็มีโอ้โหหลายประเทศเลยใช่ไหมเป็นการแข่งขันยิ่งใหญ่มากนะครับ FFWS คือ Free Fire World Series ครับที่คือมีการแข่งขันที่กรุงเทพใช่ไหมครับผมก็ไม่ได้ติดตามแต่ว่ารู้อยู่ว่ามาประเทศไทยนะครับมีการจัดที่ประเทศไทยในปีนี้นะครับซึ่งของแจกเนี่ยบอกเลยว่าไม่เบาเลยนะครับ แล้วก็ชุด FFWS เกี่ยวกับธีมมังกรมาเยอะทั้งหมดเลยนะมาเยอะมากใน patch หน้าก็จะมีคร่าวๆก็คือจะมีตัวอาวุธที่เป็นตัวเขาเรียกความคืบหน้านั่นเองนะครับเกี่ยวกับปืนนั่นเองนะก็คือเวลาเราสุ่มนี่แหละกล่องปืนเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเวลาเราสุ่มชุดพวกปืนเนี่ยเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ไม่ได้ถาวรก็คือ สุ่มครบ 100% ก็คือจะได้ถาวรมันก็จะมีเป็นหน้ามาให้ ดูเรียบง่ายขึ้นมีหน้า UI มาให้ดูนะครับก็เท่กว่าเดิมนะมีแยกมาให้ดูโคตรเท่นะก็รอใน patch หน้าแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นตัวสายฟรีเนี่ยว่าได้รับอะไรกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่านะเป็นของฟรีแน่นอนนะเป็นกิจกรรมแจกของแบบตีมังกรโอ้โหโคตรเท่แต่ละอันจะเท่ขนาดไหนจะสวยจริงหรือเปล่าเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับไปกันเลยอันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าเพจ Garena Free Fire ซึ่งเป็นของเพจไทยแลนด์ด้วยนะเป็นเพจจริงเพจหลักเลยไม่มีข่าว fake news แต่อย่างใดเพราะว่าเป็นทาง Official เลยนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมฟรี FFWS 2022 ผนึกกำลังเป็นหนึ่งนะครับรวมกันส่งแรงใจแรงเชียร์ทีมไทยให้คว้าแชมป์กับกิจกรรมของฟรีมากมายตลอดการแข่งขันพร้อมกับการสร้างตั๋วรัวเชียร์ไทยนะครับที่จะแจกของปังไอเทมโหดเพียบง้างรอไว้เลยนะครับง้างนิ้วรอไว้เลยก็คือน่าจะเป็นมีการเกี่ยวกับการทายผลด้วยนะครับทายผลคือมีทุกปีนะครับการทายผล FFWS เนี่ยมีทุกปีนะครับนี่มีการแข่งขันFFWS 2022 BKK น่าจะเป็นการแข่งขันที่กรุงเทพนั่นเองนะครับผู้ชมครับนี่ก็เพิ่งโพสต์มา1ชั่วโมงที่ผ่านมาเลยเราดูดีกว่าว่ามีอะไรแจกกันบ้างเดี๋ยวหาว่าโมนะครับเรามาดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับปั๊บเดี๋ยวเสียงอาจจะดังเกินไปเดี๋ยวขอลดก่อนนะครับนี่
กิจกรรมฟรี FFWS
โอ้โหภาพไม่ค่อยชัดนะ
2022 ผนึกกำลังเป็นหนึ่ง ตลอดกิจกรรมทำภารกิจรับไอเทมฟรี
โอ้โหดูดิเฮ้ยมีท่าทางแจกด้วยโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยคุณครับ
การของทีม มังกรแห่งแชมป์
มังกรแห่งแชมป์ด้วยนะครับ
ห้ามพลาดสร้างตั๋วเชียร์ไทย มีสิทธิ์รับ skin ปืนอัพเวลสุดปังและคอลเลคชันหายากที่นี่ที่เดียว
ชุดนี้คือเป็นชุดของ FWS ที่ผ่านมานะแล้วก็ มีตัวคู่หูใหม่ด้วยนะคู่หูที่สร้างมากับตัว
ส่งแรงใจเชียร์ทีมไทยทั้งสองทีมลุยศึกฟรี
FFWS ด้วยเนี่ยโอ้โหก็ขออภัยที่พูดแทรกนะครับก็อาจจะฟังมั่วหน่อยนะขออภัยจริงๆนะครับผมลืมไปนะเปิดคลิปอยู่เนาะ เดี๋ยวเรากลับมาดูใหม่อีกครั้งแล้วกันนะเป็นไม่ต้องมีเสียงแล้วกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรม สายฟรีนะครับ FWS 2022 นะที่ไทยแลนด์นี่เองนะครับก็คือจะมีการแข่งขัน 4v4 รับฟรีระเบิดตัวนี้นะระเบิดตัวนี้ก็จะเป็นระเบิดย้อมสีนะตัวนี้ก็จะเป็นสวยอยู่แล้วแหละยังไงของฟรีก็ดีอยู่แล้วนะแล้วก็ต่อมาคือจะเป็น ผนึกกำลังเป็นหนึ่งนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนเลยนะครับก็เดือนนี้แหละอีก 5-6 วันเนี่ยก็จะถึงแล้วแล้วก็ผนึกกำลังเป็นหนึ่งนะก็จะมีชุดตัวนี้ซึ่งชุดตัวนี้ก็ยังไม่มานะครับชุดนี้คือเซิร์ฟนอกเป็นโกรยัลนะครับเซิร์ฟไทยก็เอามาแจกก็ถือว่ายังดีนะครับที่เอามาแจกอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอเวสอันเก่านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวมังกรตัวใหม่ที่อยู่ในเซิร์ฟ Advance ตอนนี้นะซึ่งเซิร์ฟ Advance ก็จะปิดในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะมีอัปเดตแล้วนะครับนี่ผนึกกำลังเป็นหนึ่งนะ18 พฤศจิกายนถึง1 ธันวารับฟรีไปเลยเป็นคู่หูตัวนี้นะผมน่าจะรับทุกคนยกเซิร์ฟนะแล้วก็เป็นชุดด้วยแล้วก็โชว์ตึงสะพรึงกระเป๋านะตัวนี้ก็คือจะเป็นแจกกระเป๋าฟรี 19 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้นะครับ โคตรดีนะครับคุณครับแล้วก็นี่เลยนะครับก็คือจะเป็นชุดระดับตำนานนั่นเองนะก็คือจะเป็น FFWS นั่นเองนะแล้วก็จะมีตัวหมัดอัปเกรดนั่นเองที่ผมได้ทำคลิปไปประมาณ2คลิปที่แล้วนะครับถ้าถามว่านี่หน้าตาเต็มๆเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้หลุดมาทาง Official เลยนะทางการเลยนะครับก็ไม่มี fake แต่อย่างใดนะครับนี่แล้วก็ชุดอัปเกรดตัวนี้ก็จะเห็น spoil คร่าวๆคือจะมีด้วยกัน4สีนะครับคือจะเป็นสีทองสีม่วงสีแดงแล้วก็สีฟ้านะเหมือนเดิมนะเหลืองม่วงแดงฟ้านะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการแจกเป็นปืนอัปเกรดด้วยนะครับ มีการแจกปืนอัปเกรดก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นเลเวล1นะครับเป็นแบบแจกปืนตัวเป็นโมเดลมานะครับผมคิดว่าไม่น่าจะแจกเลเวล7นะหรือยังไงผมก็ต้องรอดูนะครับกิจกรรมตัวนี้คือสร้างตั๋วรัวเชียร์ไทยนะก็คือให้เราเนี่ยไปมีการเชียร์นั่นเองนะครับเชียร์ไทยร่วมกันเชียร์เยอะๆก็จะได้รับตัวพวกปืนอัพเวลเนี่ยโหโคตรดีนะครับของพวกนี้เดี๋ยวแจกปืนอัพเวลอ่ะคิดดูแจกท่าทางอัพเวลอ่ะโคตรดีไม่พอแค่นั้นนะนี่ login ครบ9รับแบบเปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะโหแบบเปลี่ยนชื่อแล้วก็ skin รถ เป็นตัวกระบะด้วยนะครับ21 พฤศจิกายนนะครับถึงจนเดือนธันวาคมเลยนะครับโอ้โหยาวๆไปเลยนะแล้วก็มีการแจกโทเค็นด้วยนะนี่ตรงนี้เป็นโทเค็นนะครับพวกตั๋วโกแล้วก็จะเป็นตั๋วพวกนี้นะครับคุณผู้ชมครับต่อมาก็คือจะเป็นพวกท่าทางด้วยเฮ้ย ครบแล้วยี่รับท่าทางนะครับซึ่งท่าทางตัวนี้โหเหมือนแบบท่าไอเคมังกรเลยนะแต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบ เหมือนแบบอะไรอะมังกรนั่นแหละมังกรออกมาจากมือนั่นเองนะโหโคตรเท่นะตัวนี้นะจะเป็นมังกรออกมาจากมือเหมือนแบบโอ้โหในซีรีส์เรื่องอะไรผมเคยดูนะโหโคตรเท่นะตัวมังกรตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบนั้นผมจินตนาการเอานะผมยังไม่รู้เลยว่าท่าทางจริงเป็นยังไงเพราะว่ามันยังบั๊กอยู่นะต้องรออัปเดต patch ถึงจะ
สามารถให้ดูได้นะครับครับตัวนี้ก็คือจะเป็น 26 พฤศจิกายนเนี่ยรับฟรีไปเลยนะเป็น skin คู่หูนะเมื่อกี้เราได้คู่หูไปแล้วเราก็มารับฟรี skin นะวันเดียวเท่านั้นเป็นคู่หูตัวแดงมังกรแดงนะสลามันเดอร์นะเอ้ยเป็นมังกรนะไม่ใช่สลามันเดอร์ดิเป็นแบบนะประมาณนั้นแหละเป็นแบบตุ๊กแกจิ้งจกอะไรประมาณนี้นะครับคุณครับ แล้วก็ต่อมาก็คือดูครบจบแจกก็คือจะน่าจะเป็นตัวกิจกรรมดูครบ100,000 คนดูพร้อมกัน1 ล้านอะไรประมาณนี้แหละก็จะประมาณนี้นะประมาณ 200,000 คนเนี่ยก็จะรับเป็นตัวพวกไอวอนเองนะครับนี่แล้วก็จะมีชุดด้วยนะครับนี่ ชุดตัวนี้ก็น่าจะเห็นคุ้นๆกันอยู่แล้วถ้าใครได้เล่นเซิร์ฟนอกนะเพราะเซิร์ฟนอกเขาแจกสุ่มในตัวโกรอยัลนั่นเองนะซึ่งตัวนี้ก็มีอยู่แล้วนี่เห็นไหม มีน้องคู่หูด้วยสองสีเลยนะครับเป็นตัวธรรมดาแล้วก็ มีกระเป๋าสุดน่ารักนะครับ ของแจกเยอะมากดูดิแต่ละอันคือสวยจัดๆเลยนะครับอันนี้คือจะเป็นของจริงเลยนะครับครับและที่สำคัญนะครับพูดในธีมมังกรแล้วนะครับก็คือสลับห้องแลบไฮเปอร์บุ๊กนะครับก็คือจะมีหนังสือมาอีกหนึ่งเล่มนะครับนั่นก็คือจะเป็นหนังสือตัวมังกร FFWS นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีแบบปืนใหม่มีของใหม่เยอะมากนะครับสวยมากๆเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นรูปไปดูเลยแล้วกันนะว่ามีของอะไรมาประมาณนี้เลยนะมีมังกรทองด้วยนะก็คือมีมังกรฟ้าแล้วก็มังกรทองนะครับแล้วก็จะมีตัวแบบท่าทางนะครับเปิดสมุดท่าอะไรโอ้โหโคตรเท่นะนี่ ประมาณนี้เลยนะผมไม่ขอเจาะลึกเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับของพวกนั้นนะเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีตอนเปิด patch ใหม่แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีคร่าวๆแค่นี้เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเอาเป็นว่าพูดถึงสายฟรีเยอะแล้วนะครับเราก็สายเติมค่อยพูดในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เน้นสายฟรีนะครับส่วนใครที่คิดว่าเอ้ยผมไม่ได้แน่นอนเลยปืนอัพเวลเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเพราะหน้าเพจ Overzone Shop ตอนนี้ก็ยังมีแจกนะครับครบ 10,000 ไลค์เมื่อไหร่นะ 10,000 ติดตามเมื่อไหร่นะก็แจกไปเลยนะเป็นปืนอัพเวลนะ ID ปืนอัพเวลกล้ามทองครบๆเลยนะมีปืนอัพเวลเนี่ยประมาณ 4 กระบอกเลยนะโหโคตรคุ้มนะกล้ามทองด้วยแล้วก็โหของเขาเยอะอ่ะครับเยอะคุ้มมากๆนะถ้าใครกลัวแบบไม่ได้ในกิจกรรม FWS ก็ไปลงทะเบียนไปแบบทำเข้าร่วมกิจกรรมนะไปกดไลค์ให้ครบ10,000 ติดตามนะก็มีการแจกทันทีผมแจกจริงแน่นอนอยู่แล้วมีหลายคนถามว่าแล้วใครจะไปแจกจริงมันจะขาดทุนไหมล่ะก็คือจะเป็น ID รองผมนั่นเองนะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วสังเกตดูถ้าไม่เชื่อผม ID หลักผมยังไม่เล่นเลยแล้วผมจะไปเล่น ID รองได้ไงนะครับก็คือ ID รองที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะผมก็จะเอามาแจกนะผมก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมนะไม่อยากขายนะก็อยากเอามาแจกคุณผู้ชมละกันนะก็ถือว่าเป็นการแบบโปรโมทเพจของผมละกันนะใครที่อยากได้ID นะครับหรือว่าต้องการขาย ID ราคาร้อนนะครับติดต่อที่เพจของผมได้เลยนะที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงก็สอบถามใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole. I said, okay.